ยวนะครับ แล้วก็ สวัสดี พี่น้องผู้ร่วมบำเพ็ญทุกท่านนะครับ ผมอาจศุภกิจ พงษ์เพตารัตน์ครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ วันนี้อยากจะ ช่วยส่งการบ้านที่ได้ ลงมือทำในการเพิ่มศีลนะครับ เพิ่มศีลแล้วก็ได้ช่วย แนะนำให้พี่สาวกับคุณแม่เริ่มทานมังสวิรัตินะครับ การเพิ่มศีลของผมก็คือว่า หลังจากที่ อาจารย์ หมอเขียวได้เมตตารับเป็นศิษย์ในการเข้าเรียนแล้วก็ได้เรียนในรุ่นที่หนึ่งนะครับ หลักสูตรแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกก็ อาจารย์หมอเขียวได้ แนะนำวิธีการ ในการ ละกิเลสเพิ่มเติมขึ้นมา โดยการใช้การเจริญปัญญา โดยเพิ่มการทบทวนธรรม ในหมวดธรรมต่างๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของเราเข้าใจถึงเรื่อง วิบากกรรมนะครับ เรามีทั้งวิบากดีวิบากร้ายต่างๆที่เรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ได้ลองใช้ ในถ้าจำไม่ผิดก็คือข้อที่แปดนะครับ เรื่อง ของยินดีที่เราจะรับ ในวิบาก ร้ายนั้น เราก็แก้ไปหาไปตามสภาวะ ด้วยใจที่มีสติและก็ไร้ทุกข์ ก็ได้รับผลดีได้ทดสอบอยู่ สองสาม ครั้งแล้ว แล้วก็ การเพิ่มศีลนะวันนี้ผมก็ หลายวันก่อนก็เกิด ทำอารมณ์ในเรื่องของว่า พอดีคุณแม่ก็นอนหลับกลางวันใช่ไหมครับ ก็เห็นแม่แบบ อายุเริ่มเยอะขึ้น ท่านก็ดูแลเรามานานแล้วอะ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะช่วยให้แม่ได้ ได้เพิ่มศีลหรือมีการปฏิบัติที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็เลย ตัดสินใจว่าวันรุ่งขึ้นก็ไปกราบแม่แล้วก็ ให้แม่ช่วยตัดผมให้นะครับ ตัดผมก็คือบอกแม่ว่าเออเนี่ยตั้งใจจะ เพิ่มศีลนะให้แม่เหมือนได้บวชผมอีกคนนึงนะอะไรอย่างเงี้ย แม่เขาก็ปลื้มใจนะครับปลื้มใจ ปลื้มใจก็น้ำตาซึมไหล แล้วก็ ผมก็ตั้งใจถือศีลบำเพ็ญเพื่อ อ่าได้อ่าลดละกิเลส ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็รู้สึกว่า ทำมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ควบคู่กับ วิธีการที่อาจารย์หมอเขียวแนะนำก็คือของผมได้เรียนวิธีการเจริญสติปัฏฐานสี่มา ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาจากพระอาจารย์มหาวรพจน์ นะครับ ก็ เอามาต่อเพิ่มเติมกับ บูรณาการด้วยวิธีการของอาจารย์หมอเขียวนะครับ ก็ได้ได้ผลดีมากครับ ใจก็สงบลงเบาสบายขึ้น นะครับ ก็เลย มารายงานแล้วก็ส่งการบ้าน ให้กับ พี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ได้มีความตั้งใจที่จะเพิ่มศีล จงเชื่อมั่นศรัทธานะครับว่าหลักการที่อาจารย์หมอเขียวได้แนะนำให้พวกเราทำปฏิบัติเนี่ยเป็นทางที่ถูกต้องแล้วใจเราก็จะโล่งเบาสบายขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะสามารถช่วยตัวเองได้แล้วก็เป็นพลังดึงดูดให้ บุคคลรอบตัวเราได้ มีศีลเพิ่มขึ้นมีใจที่เริ่มไร้ทุกข์ขึ้นตามๆกันมานะครับ ก็ขอกับคุณอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ อนุโมทนาบุญพี่น้องทุกคนที่ได้ร่วมบำเพ็ญ ในสถาบันวิชารามนะครับสาธุครับ
อนุโมทนากับคุณหยุยค่ะ ได้มาส่งการบ้านร่วมกับพวกเราในวันนี้นะคะ ค่ะขอเชิญท่านต่อไปค่ะ คุณอรวรรณ